เสร็จแล้วนะครับ ไม่นานนะ ทอดได้น่ากินนะครับ สีสวยครับทุกคน บุฟเฟ่ต์ผักนะครับ ลูกค้าหยิบได้ไม่อั้นเลยนะครับทุกคน เป็นโอ้โห อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับ ให้ดูน้ำจิ้มนะครับ โอ้โห
โอ้
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ เขาเรียกเป็นซอยอะไรนะครับ
ไม่แน่ใจว่าซอยหรือว่าอะไรคะแต่ถามน้องเมื่อกี้เขาบอกว่าผาสุกนะคะเดี๋ยว
อ่า ซอยผาสุกใช่ไหม
ใช่
ก็อยู่ใกล้ๆกับขนส่งกาญจนบุรีนะครับ พอดีคือผมขับรถผ่านมามาเจอร้านหนึ่งนะ เป็นร้านลูกชิ้นนะครับ น่าสนใจมาก ผมเลยเดี๋ยวว่าจะลองไปดูนะครับว่า อ่า จะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะ ร้านอยู่ด้านหน้าผมนี่เองนะครับ เป็นร้านนี้นะครับ ผมขับรถผ่านมาคือเห็นลูกค้าเยอะมากๆนะครับ สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ลูกชิ้นกนกเพชรครับ
ลูกชิ้นกนกเพชร
ลูกชิ้นกนกเพชรนะครับ ครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับทุกคนน้ำจิ้มนะครับ
บอสขายดีแล้วบอสเอ้ย
เออน้ำจิ้มนะครับ โอ้โห น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มอะไรครับพี่
น้ำจิ้มน้ำพริกเผาครับ
น้ำจิ้มน้ำพริกเผานะครับ
ครับ
อ๋อนะฮะ ขายยังไงครับพี่ ขายไม้เท่าไหร่
มีสิบบาทเจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบครับ
ว้าว มีหลายราคาฮะเจ็ดบาทสิบบาทสามไม้ยี่สิบ
อ่าครับผม
ห้องไหนครับ
มีนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าก่อนเลยครับ อันนี้คือผักนี่คือบุฟเฟ่ใช่ไหมครับพี่
หยิบได้เลยครับ
จับได้เลย
บุฟเฟ่ผักด้วยนะคะ
จิ้มไหมครับ
อ่า
ก็จะเป็นแบบทั้งปิ้งแล้วก็ทั้งมีแบบทอด
อ๋อมีแบบทอดด้วยนะครับ แล้วก็แบบปิ้งนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับพี่
เนื้อครับผม
เป็นเนื้อนะ ตัวนี้แหละครับ
เอ็นเนื้อครับ
เป็นเอ็นเนื้อนะฮะ
อันนี้แยก
มีหลายอย่างนะครับ โอ้ยดูน้ำจิ้มนะสุดยอดมากครับ บุฟเฟ่ผักด้วยนะครับ คล้ายๆกับลูกชิ้นอะไรที่เคยเห็นนะ ลูกชิ้นมุมตึกเลยนะฮะเป็นซอยตึก อันนี้ร้านเราขายที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ขายทุกวันครับ
ขายเปิดร้านกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงนะครับ
ถึงประมาณสองทุ่มครับ
ถึงประมาณสองทุ่มครับผม
อันนี้จิ้มหรือแยก
ขอใส่ไป
<laughs>
เก้าสิบเจ็ดครับ ฝากหยิบได้เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพี่ปีชาเข้ามาถ่ายที่ร้านหน่อยนะครับ
ครับ
บุกถึงหลังร้านเลยนะครับ
ได้ ได้เลยครับ
เป็นทอดหม้อใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ชุบแป้งทอดเนาะ
ครับ ใช่ครับเป็นไส้กรอกไก่ครับอันนี้
อันนี้เป็นไส้กรอกไก่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นไส้กรอกไก่นี่ขายไม้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบฮะ
อ่าเจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบ
ครับ ทอดกันสดๆใหม่ๆทุกไม้ครับ
ทอดกันสดๆใหม่ๆทุกไม้นะครับขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับบอกได้ไหม
ครับ สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นบ้านตัวเองเลยไหมครับตรงนี้
อ๋อไม่ใช่เช่าครับ
เช่าอยู่เนาะก็จะอยู่ มุม ในซอยเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ว่าร้านลูกค้าเข้าเยอะมากนะครับผมขับรถผ่านนี่ลูกค้าเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ที่ร้านจะมีกี่อย่างนะครับ ที่ผมเห็นหน้าร้านเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ
ก็น่าจะประมาณสิบอย่างได้ครับ
สิบอย่างได้นะครับ
ครับ
ครับพี่ปีชานะครับ หรือว่าร้านลูกชิ้น
ครับ กนกเพชร
กนกเพชรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ เตรียมรอลงนะครับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้านเลยไหมครับพี่
ใช่ครับ น้ำจิ้มเราจะใช้มะขามฮะ
ใช้เป็นมะขามมะขามเปียกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นมะขาม
อันนี้รอขึ้นเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาครับ
เป็นลูกชิ้นปลานะครับ
ครับ อันนี้เตรียมที่จะไปวางหน้าร้านนะฮะ
อ่าครับ อันนี้ก็คือเอามาโชว์ที่หน้าร้านนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ราดนะครับ
ก็แยกแยกน้ำจิ้ม
ก็จะมีก็แยกใส่ แยกน้ำจิ้มให้นะ
ครับแยก
ถ้าราดนะครับ เดี๋ยวทางร้านเขาจะจุ่มแบบนี้ให้เลยนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มนะครับ สุดยอดมากครับ จะมีทั้งแบบทอดแล้วก็แบบ
ย่าง
ย่างนะครับ
ครับ
อ่า เอาลงแป๊บเดียวนะเสร็จแล้ว
ครับ
นี่แหละครับ เรียกได้ว่า ทอดทั้งวันเลยใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าเป็นช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้จะเป็นที่ผมเห็นหน้าร้านก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะ
ใช่ครับ
เป็นอยู่ในเขตตัวเมืองนะครับทุกคน
ครับ
ก็อยู่ใกล้ๆกับ ขนส่งนะ หรือว่าบขสกาญจนบุรีนะครับร้านนี้
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้เขาเรียกเป็นซอยอะไรนะครับตรงนี้
อันนี้มันซอยไปขนส่งนะฮะ
ซอยเป็นขนส่ง
ครับ
ครับผม
ห่างจากตรงนี้ห่างจากขนส่งประมาณสองร้อยเมตรฮะ
อ่าสองร้อยเมตรเองนะครับ
ครับ
ประมาณวันละกี่ไม้บอกได้ไหมครับหรือว่าเป็นประมาณลูกชิ้นกี่กิโลครับต่อวัน
อันนี้ก็น่าจะเอ่อถ้าคิดเป็นโลคงคงคงจะเป็นร้อยอะฮะร้อยโล้ครับ
โอ เป็นร้อยกิโลเลยนะ
ครับ
ครับผม
ถ้าคิดเป็นไม้ก็วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสองสองพันไม้
ครับ สองสามพันไม้เลยนะครับ ถ้าเป็นแป้งนี่คือจะเป็นแป้ง
ทอดกรอบ
เป็นเป็นแป้งทอดกรอบนะคือทอดตัวเดียวกันหมดเลยถ้าเป็นลูกชิ้นใช่ไหม
ครับคือใช้แป้งแป้งตัวเดียวไปก่อน
ครับ
พวกหมูเนื้ออยู่ด้านในเลยครับ
เป็นร้านลูกชิ้นทอดลูกชิ้นย่างนะขายดีเลยนะครับร้านนี้
อันนี้แยกน้ำจิ้มมาครับ
แยกค่ะ
ตัวที่เด็ดนะครับน้ำจิ้ม
ทั้งหมดหกสิบเจ็ดบาทครับ
ถ้าเป็นลูกชิ้นปลาชุบแป้งไหมครับพี่
ใช่ครับ
ชุบอยู่นะ
ลูกชิ้นปลาชุบแป้งครับ
อันนี้คือเราจะจุ่มแป้งทีละไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าจุ่มพร้อมกันมันจะ
ติดกันฮะ
อ๋อมันจะติดกันนะ
ใช่ครับมันจะติด
ลูกชิ้นปลานะครับ
ครับ
ลูกชิ้นปลาก็ไม้ละเจ็ดบาทนะ
ใช่ครับ
สามไม้ยี่สิบบาท
สามไม้ยี่สิบบาทครับ
เสร็จแล้วนะครับไม่นานนะแป๊บเดียวครับ
ไม่นานครับ
อันนี้คือพี่จะเร่ง หม้อเร่งน้ำมันให้เดือดเลยนะแล้วก็เอาลูกชิ้นลง ทอดได้น่ากินนะครับสีสวยครับทุกคน
ครับ
ป้าป้าไปซื้อรองเท้ากับแม่ป่ะ ป้าไปซื้อรองเท้ากับแม่ป่ะครับป่ะ ป่ะป่ะป่ะ
อันนี้หมูเหรอคะ
หมูครับ
ของเขาก่อนของเขาเนี่ย
อ๋ออ่ะ อันนี้เป็นเอ็นนะฮะ
ถ้าเป็น หมูเป็นเอ็นหมูอาจจะไม้ละสิบบาทนะครับ น้ำจิ้มที่เด็ดเลยนะครับทุกคน
สามสิบบาทครับ สิบร้อยยี่สิบครับ
อันนี้หนูแยกกินนะคะ
อันนี้จิ้มหรือแยกฮะ
แยกค่ะ
แยกน้ำจิ้มนะครับ
นี่นะครับถ้าแยกน้ำจิ้มนะครับ
ครับ
จะใส่กระปุกให้แบบนี้นะครับ
ครับ
นะครับลมควันนะครับทุกคนทอดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบทอดนะครับแล้วก็แบบ ย่างนะครับ
เจ็ดสิบบาทผักหยิบเอาเลยนะครับผักหยิบใส่ข้างถุงได้เลยครับ
ลูกค้ามาถึงก็หยิบได้เลยนะครับ
สามสิบครับมีอันไหนบ้างครับ
อันนี้อันจิ้มไปเลยอันนี้
อันนี้แยกนะฮะ
ตายเลย น้ำไม่ได้เข้าว่าฉันหรอก ถ้าแพ้มีอะไร ดูน้ำดีได้ น้ำ
เลยนะฮะ
บุฟเฟ่ผักนะครับลูกค้าหยิบได้ไม่อั้นเลยนะครับทุกคน เป็นผัก กะหล่ำนะครับ นี่โหลูกค้าเยอะมากครับ
หนูเอาแบงค์ร้อยหนูแต่แม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่รถเก็บก่อน อันนี้แยกนะ
สองชุดหนึ่งร้อยบาทพอดีครับ
ยาวกี่ไม้ อันเนื้อเท่าไหร่ นี่จิ้มเลยค่ะ นี่เลยโอ
ตัวนี้คือเป็นลูกค้าประจำไหมครับ
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆนะ
ค่ะ อันนี้แยกนะคะอันนี้จิ้มเลย
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับตัวนี้
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาครับ
เป็นลูกชิ้นปลานะครับเพราะแป้งโอบไว้ผมไม่เห็นนะครับต้องถามหน่อย ในตัวเมืองกาญจนบุรีของกินเยอะมากนะครับของขายเยอะมากนะครับ ร้านนี้น้ำจิ้มนี่สุดยอดมากครับ ตัวนี้น้ำจิ้มจะออกประมาณไหนครับเผ็ดไหม
ก็รสจัดหน่อย
รสจัดหน่อยนะครับ
ครับรสค่อนข้างจัด ครับ
รสค่อนข้างจัดเลยนะครับทุกคน
ครับ จิ้มกับไม่จิ้มแยกถุงกันไหมครับ
ใส่รวมไปเลยค่ะ
รวมให้เลยนะครับ เจ็ดสิบบาทครับ ผักหยิบใส่ข้างถุงได้เลยครับ
นี่นะครับบุฟเฟ่ผักนะครับ ลูกค้าบอก ไม่ประจำแต่ก็มาเรื่อยๆนะครับ
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น รอ ขึ้น ขายนะพี่นะรอทอดรอย่างนะครับ
ใช่ค่ะบอกดิ
แล้วก็จะมีพนักงานเสียบอยู่ด้านนี้เลยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ โอ้โหวัตถุดิบวันหนึ่ง
มีผักมีผักรอด้วย
นี่นะครับรอเสียบนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปชิม สักสามไม้พอนะครับวันนี้
ครับ
อ่า ซื้อน้อยซื้อเยอะนะครับเขาไม่เขาไม่ได้ว่านะครับ
เอาเลยครับเลือกเอาเลย
ได้เลยนะครับ
เอาเท่าที่กินไหว
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปอีกหลายร้านนะครับ
ร้อยสิบบาท
เราจะเอาตัว ตัวนี้นะครับ
ปูอัด
อ่า
ไส้กรอก
ตัวไส้กรอกตัวนี้จะเป็นลมควันนะฮะ
อ่าเป็นลมควันหนังกรอบครับ
เอาเป็นลูกชิ้นปลานะครับหนึ่งไม้
ใช่ครับ
ค่ะ เนื้อไม่ทานใช่ไหมคะ
ทานครับแต่ว่าเอาแค่นี้ครับพอครับตัวนี้คือจิ้มเลยนะครับ
อ๋อยังไม่ปล่อยเหรอ
ราดไปเลยครับ
ฮัลโหล
เอาเนื้อร้อนๆสักไม้หนึ่งสิคะ
ฮัลโหล
อ่า
ว่า
นะ
อ่าเรียบร้อยแล้วพอว่าไม่รู้เห็นลูกน้องบอกว่า ถ้าไม่พอจะตั้งมาแล้วกัน
ได้เลยนะคะ
ครับ
อ๋อไม่รู้นี่
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ อันนี้ให้ให้ชิมฟรี
เพราะว่าไม่ได้
ฝากโปรโมทให้ชิมฟรีเลยค่ะ
นี่นะครับ
แป๊บนึงรอก่อน
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะครับ
นี่ค่ะเมื่อกี้เอาเนื้อขึ้นปั๊บเอาหมูลงต่อเลยนะคะ
ครับ
เอาเนื้อขึ้นแล้วหมูลงต่อเลยเต็มเต็มเตาเลยนะคะ อื นี่ ปลาค่ะ เราไปหยิบผักกันนะคะ
อ่านะครับ ผักหยิบ
บุฟเฟ่ค่ะ
บุฟเฟ่นะครับทุกคน ก็จะเป็นผักกะหล่ำนะครับ เราก็จะเอาแค่พอกินพอนะครับไม่ได้เอาเยอะ โอเคครับเอาแค่พอกินพอครับ อ่าเดี๋ยวเราชิมตรงนี้เลย โอ้ยังร้อนอยู่นะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับ ให้ดูน้ำจิ้มนะครับโอ้โห น้ำจิ้มวันละ อ่า วันละหม้อหม้อหม้อเบอร์หกสิบเลยนะครับ
หม้อเบอร์หกสิบ
ครับหม้อเบอร์หกสิบครับ
โอ้โห
สำหรับคนกินนะอย่างนี้
แต่ละร้านลูกชิ้นมันก็จะไม่ได้แตกต่างกันนะคะ แต่ก็จะมีทีเด็ดที่น้ำจิ้มเนาะ ทีเด็ดน้ำจิ้มแต่ละร้านจะไม่ไม่เหมือนกัน
อืมครับ
เป็นไงบ้างคะน้ำจิ้ม จะได้ไหมคะ
น้ำจิ้มนะครับ
หอม
เผ็ด
หอมพริกเผา
แล้วก็หอม
สามรส
พริกเผา น้ำจิ้มสามรสเลยเนาะ ครับ แต่ถ้าใครไม่ไม่ไม่กินเผ็ดมากก็
อันนี้จะเผ็ด
ก็ก็ใส่น้อยใส่น้อยหน่อยเผ็ดมากครับเผ็ดมากครับ
เน้นเผ็ดร้อนนะคะ
อืม อืม ครับอันนี้ปูอัดครับ
แอดก็กินเหมือนหิวทุกร้านเลยค่ะ แต่จริงๆแอดแอดขนาดอิ่มมาแล้วนะคะ
อืม ดมให้ลูกค้าหน่อย
เนี่ย อันนี้ค่ะคุณนี้
โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางร้านมากๆเลยเลยนะครับ
ครับ
ที่ให้เรามารีวิวนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นคุณแม็กซ์นะครับ ก็มีอะไรจะฝาก ใครที่จะมาเที่ยวกาญจนบุรีไหมครับ กับร้านเรา
อ่าครับผมขอฝากนะครับอ่าถ้าถ้าจะมาจากต่างจังหวัดกรุงเทพอะไรเนี่ยครับมาถึงเมืองกาญก็ต้องมาแวะที่ร้านนี้เลยนะครับร้านลูกชิ้นหน้ากนกเพชรนะครับอ่าที่นี้ก็จะมีลูกชิ้นเยอะนะครับแล้วก็ให้เลือกมากมายเลยมีทั้งเจ็ดบาทสิบบาทเป็นต้นไปเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ ถ้ามาแล้วอย่าลืมมาแวะที่ร้านนะครับเพราะที่ร้านมีบริการให้ทุกอย่างเลยแล้วที่ร้านนี้ อ่ามาถึงถ้าจะมาถึงที่ร้านนี้ก็ตรงเข้ามาอยู่ทางบขสกาญจนบุรีได้เลยครับเพราะจะอยู่ไกลๆแถวบริเวณบริเวณละแวกบขสกาญจนบุรีครับอ่าที่เมืองกาญนี้ร้านนี้ดังนะครับ
ครับผม ครับ
แยกหรือจิ้มคะ
เอ่อ ถ้าต้องการมาก็
จิ้มเลยเหรอ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ
จิ้มเลยหรือ
ถ้ามาไม่ถึงเมืองกาญก็ แม้ว่าไม่เคยมาร้านนี้นะ
แยกนะ
อ่านะครับ
ครับถ้ามาร้านนี้แปลว่ามาถึงเมืองกาญเลยนะครับ
ครับผม เขาบอกว่านะสโลแกนที่ผมเคยถามที่ผมถาม
ครับ
ก่อนก่อนเข้าคลิปมาก่อนเข้าร้านมา จากลูกค้าหน้าร้านเขาบอกว่าถ้ามากาญจนบุรีถ้ามาไม่
อันนี้ไม่เอาอีกไม้เหรอ
ถ้ามาแล้วไม่ได้มากินลูกชิ้นร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีนะแสดงว่าต้องเด็ดอ่าหลังจากที่ผมชิมไปเมื่อกี้เด็ดเด็ดจริงครับเด็ดจริงครับ
ครับ เด็ดครับน้ำจิ้มเราเด็ด รับรองรับประกันความเผ็ด
ครับผม
นะครับแล้วก็มีรสชาติสามรสนะครับ
ครับผมแล้วก็อนาคตทางร้านเราถ้ามีลูกค้าจะโทรมาสอบถามซื้อแฟรนไชส์ซื้อสูตร
หรือซื้อสูตรน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เปิดรับไหมครับ
อ่าน้ำจิ้มเราเรามีขายนะครับครับผมมีขายกิโลละสองร้อยครับ
ครับ ครับผมโอเคมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางร้านมากๆนะครับที่ให้เราได้มารีวิวนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับผม แล้ว ครับครับ
ครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
อันนี้จิ้มหรือแยกครับ แยกใช่ไหม
บายครับ